สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ของอู่ชายใหญ่นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเขาทำอะไรกัน นี่ผมเพิ่งกลับมาจากธุระข้างนอกครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู โอ้ ใส่หางเสร็จแล้วนะ แสงเทือง คือใส่หางเสร็จไว้แท้
เอาสูงมานี่เลย สูงก็พื้นกี่เซนครับ
ผมไปข้าวเดียวไหมใส่หางเสร็จแล้วเหรอ ขอโทษ ดูครับท่านผู้ชม ชายใหญ่ทำแบบถอดประกอบง่ายครับนี่ ครับ คานน็อตประกบข้างด้านละสี่ตัวครับนี่นะครับด้านละสี่ตัวนะครับเราทำหน้าเป็นยึด แบบนี้นะครับ กับโครงเก่านะครับผมจะฝังน็อตตัวเมียไว้ที่โครงเก่านะครับ แล้วก็มีตัวบ่าล็อกเห็นไหม นี่นะครับ บ่าล็อกกันร่วงนะครับ แล้วก็เอาใช้น็อต ยึดครับ หางพื้นของชายใหญ่จะทำเป็น อันเดียวเลยครับ ยาวเลยไม่ต้องพับนะครับ สะดวกครับ แล้วเราก็จะต่อกระบอกไฮดรอลิก นะครับตัวนี้นะครับ ใส่ตรงนี้นะครับนี่ เราก็จะยึดปั๊มสั่งไว้เมื่อเช้านี้ให้ยึดตรงนี้นะ ด้านล่างนี้ให้ดูกันครับ นี่นะครับ ยึดเรียบร้อยครับ ยึดเรียบร้อยแล้ว เอาสูงกี่เซนดี ช่างเกตกำลังจะทำขาตีนช้างครับ โอ้ช่างแกะ อืม อะไรนะ
ธรรมดามันต้องทางนี้ยาวกว่ายาวใช่ไหม
เออใช่ใช่นั่นแหละผมว่าเอ๊ะมันแปลกๆว่ะ ไม่จับเลยนั่นนี่
ผมบอกมันเมื่อเช้าแล้วว่า
ตัวนี้มีมีโอกาสล่มนั่นนี่
บอกบอกเมื่อเช้าแล้วว่าธรรมดาปุ๊บอะ มันต้องมาตั้งฉากอยู่อย่างนี้
อืม
มันต้องยาวข้างสั้นข้าง
นี่นี่แก้นี่เลยนี่ แก้นี่เอาให้มันตัดตรงนี้ slope นิดนึงให้มันเอียงนิดนึง เอาใหม่เอาใหม่
มันต้องเป็นไปอย่างนี้เลยนี่ปุ๊บ
ครับให้มันตั้งให้มันตรงเลย
แล้วมันจะตรงเลย
ครับ
แรงกดมันจะอยู่ตัวปลายนี่
ใช่ อันนี้นี่มีโอกาสล้มนะนี่
อันนี้มันจะกดมามันจะมันจะไปกดมุมนี้
ครับ ขามจะล้มแก้ใหม่
นี่ไอ้เปอร์เฟีย
เนี่ยมันมันมีโอกาสล้มได้ ถ้าไม่แก้ก็หนุนฝั่งนี้มันก็จะขี้เรไหม จะหนุนไหม
ดูอย่างเดียว ดามฝั่งนี้มาปุ๊บ
อ่าใช่ใช่
กี่เซน
นี่ครับ
ว่าแล้วบอมเห็นเปล่า บอกแล้วให้มันทำแนวตรง ยาวข้างสั้นข้าง มันต้องเป็นตัวฉากอย่างนี้ดิ คือถ้าตีตรงใช่ไหมมันต้องฝั่งนี้ต้องยาวฝั่งนี้ต้องสั้น
ขาขารับทำให้มัน ตั้งดิ่งอย่างนี้เลยเนี่ยมันถึงจะดี เราไปทำให้มันเอียงไปนี่มันมี
เนี่ยมันจะต้องไปอยู่สภาพนี้
เออ หนุน
แล้วเวลาแรงกดมันจะต้องกดมากึ่งกลางนี้
หนุนเอาก็ได้พี่แกลองหนุน
ใช้อย่างนี้ปุ๊บมันมากดมุมนี้ดูหลังเอาหรอวะ
อืม หรือจะหนุนเอาช่างแก หนุนเยอะไหมลองดูดิ
กระชากไหม
ลองดูหน่อย
เออครับ สามเซน
หลายวะ
บอกมาแล้วนะมันบอกว่าทำอย่าง
เราต้องทำให้มันมันตั้งชาร์ก
ทำอย่างโซเฟียทำอย่างโซเฟีย
นี่นะครับกำลังเตรียมขาตีนช้างนะครับลอง ขาตีนช้างครับมาถาม มาถามอุตสาหกรรมครับ
เอาเลยนะ วัดได้ เอาวัดวัดจับลองจับหน่อย
พรุ่งนี้เราก็ใช้รอกดึงกันไปก่อนนะครับ นี่ดูครับงานตัดเราใช้พัดมาตัดครับ นี่ครับ โอ้ คิดเลยครับท่านผู้ชมครับ
ได้ยังครับ
เริ่มแล้วครับตอนนี้
ติดใจ
<laughs>
ว่าไงบ๊อบ
นี่ครับดูครับ
ลองเช็คก่อน
เดี๋ยวจะไปขึ้นรถเกี่ยวกันครับพรุ่งนี้ครับ ทีมงานชายใหญ่ครับผม โอ้ รถเกี่ยวมีอยู่ มีเพิ่มอีกหนึ่งคันแล้วครับนี่ นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวคลิปคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกรอบนะครับ ขอบคุณมากสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ